สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมต่อน้อย Adisak ครับวันนี้มาถ่ายหนังเรื่องฮักนี้ห้ามเปิดตัวภาคสองโอ้ย ฮักเฮาบ่ The Series นะครับวันนี้อยู่กับ วันนี้มันเป็นเป็นเป็นซีนสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือเราจะถ่ายฉากรถไถแล้วก็ฉากที่ <laughs> มีผู้บ่าวไทยบ้านเนี่ยมากวนมากวน มากวนกันนะครับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะอันนี้เป็นเป็นซีนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับก็ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมติดตามนะครับในเพจแล้วแต่มือโปรดักชั่นนะครับวันนี้ก็มีทีมงานนะครับอันนี้ เป็นอาจารย์มิกนะครับ อาจารย์มิกจากอ่า อันนี้ก็เป็น เป็นตัวหลักของเรานะครับอันนี้น้องน้องวุฒิครับวันนี้รับบทเป็นอะไรครับวันนี้
รับบทเป็นเอ่อ
อ่า
เพื่อนนางเอกครับ
เพื่อนนางเอกอ๋อสุดยอดโอเคนะครับ
โคตรเท่ที่สุดครับ แต่คำไม่ได้คำ
อันนี้พี่มิกนะครับอันนี้ก็สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าแล้วก็ผู้กำกับของเรานะครับอ่าเดี๋ยวเราไปถ่าย
ไอครับเรคคอร์ดกดสีแดงบ่ครับกดตรงนี้ได้เลยครับ
ซีนสุดท้ายวันนี้นะครับ บ๊ายบาย ผมให้ดูบรรยากาศบรรยากาศการถ่ายนะครับ ถ่ายที่ก็จะเป็น บรรยากาศถ่ายไปแล้วมีผู้ใหญ่เลยไหมนะบรรยากาศบรรยากาศนี้กองถ่ายเรานะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณอันนี้ทีมผู้กำกับนะครับผู้กำกับอำนาจแล้วก็โปรดิวเซอร์จากลูกชาวนาโปรดักชั่นอันนี้ <laughs> เดี๋ยวฝากยังไงฝากติดตามทีมงาน ทีมงานพวกเราด้วยนะฮะ นะฮะ อันนี้บรรยากาศโอ้สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยด้วย นี่ให้ดูบรรยากาศ นี่ช่างภาพ ช่างเราไปไหนเป็นไงบ้างครับรับบท
ครับวันนี้เป็นการขับครั้งแรกของผมครับ
เหรอ
มันเอ้ยมันแย่เยี่ยมมากเลยครับ
รู้สึกตื่นเต้นอะไรครับเต้นหำหรือว่าเต้นอะไรครับทำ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 ไมเต้นแบบนั้นครับ
อ่า มันมันมันต้องเก่งครับเพราะเดี๋ยวมันตีครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับอ่า
หมดยุดอย่างแห้งครับ
เอาคือยังยังครับ
ขาต่างพองบ่
เฮ้ยตกอีหลีตกอีหลีวะ เอ้ยตกอีหลีเลย ตกอีหลีสีอะไร
เบียร์เบียร์ดีรอบนึง
ครับไหนครับ นี่บรรยากาศเบื้องหลังแล้วฮะ
ครับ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 ติดติดเนี่ยโอเคครับครับครับ รับไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไข่ใต้ลำพานกันไข่ใต้ลำพานกัน โบกไข่ใต้เนี่ย
ตกใจ
ไปครับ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 ไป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 
ห่วงใจด้วย
<laughs>